วันนี้จะมาผัดขิงนะครับ แต่ก่อนอื่นต้อง ลวกตับก่อนครับ ผัดขิงข้างในนะฮะต้องลวกตับก่อน ลวกให้สุกเพราะว่าตับส่วนใหญ่จะ ค่อนข้างสุกยากนะฮะ แล้วก็ลวกเพื่อที่ให้เลือดมันออก เวลาผัดออกมาสีสันจะได้สวยงาม และเครื่องในอย่างอื่นค่อยลวกตาม โดยที่ลวกตามก็คือเปลี่ยนน้ำเลยนะครับ ต่อไปก็ลวกในส่วนของกึ๋นกับหัวใจนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ พอลวกออกมาก็จะสีสันประมาณนี้นะฮะ วันนี้มาผัดนะครับ ใส่กระเทียมครับ แล้วก็ใส่พริกขี้หนูแดงจินดาเข้าหน่อยแก้เลี่ยนเครื่องในที่เราลวกไว้แล้ว ตามด้วยขิงครับ น้ำเปล่า ปรุงด้วยซอสหอยครับ น้ำตาลทราย ซอสปรุงรส รสดีครับ เห็ดหูหนู วันนี้ที่ผมไป ตลาดไทยมาอีกรอบนะฮะ ก็ไปสอบถามเกี่ยวกับความรู้เรื่องเห็ดกับร้านขายเห็ดใช่ไหมฮะเห็ดฟางที่เมื่อบอกว่ามันจะเป็นสี คล้ายๆอมน้ำอ่ะ ผมรู้แล้วมันคือเกิดอะไรขึ้น <coughs> พ่อค้าขายเห็ดหูหนูบอกว่า เขาจะ แช่น้ำยา เพราะว่าเห็ดฟางส่วนใหญ่เขาบอกว่า ต้องขายวันต่อวัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกซื้อเนี่ย ซื้อที่เห็ดที่มันแห้งเลยเป็นสีขาวๆอย่าเลือกซื้อเห็ดที่มัน มี อาบน้ำยานะฮะ อันนี้ผมเพิ่งรู้เลย แต่เห็ดหูหนูเนี่ยเก็บได้หลายวันนะ <coughs> น้ำตาลนิด <coughs> พริกหยวกครับ <coughs> ตามด้วย ต้นหอม <coughs> ดับแก๊สได้ โอเคสำหรับเมนูผัดขิงก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ